สะดวกสบายขึ้นครับงานก็เร็วขึ้นก็ประหยัดต้นทุนได้เยอะช่วยแรงงานในการขนย้ายสินค้าของผมประหยัดคนแล้วก็ประหยัดแรงงานครับทำให้ทางร้านส่งของให้ลูกค้าได้ไวขึ้นรถโฟล์คลิฟท์แชมป์ประหยัดรวดเร็วและทันใจครับผม
เคล็ดลับพารวย
สวัสดีครับผมนายวุฒิศักดิ์ขวาแสนนะครับผมเจ้าของกิจการร้านวุฒิศักดิ์เกษตรพาณิชย์ครับในร้านก็มีพวกปุ๋ยยาอาหารสัตว์เมล็ดพันธุ์แล้วก็อุปกรณ์การเกษตรทุกอย่างครับผม ผมเคยเป็นเซลล์ขายพวกนี้มาก่อนครับผมก็เคยเป็นลูกน้องมาหลายปีแล้วครับก็เลยอยากเป็นเจ้านายตัวเองดู
เปิดกิจการครั้งแรกตอนนั้นมีอุปสรรคอะไรบ้างครับพี่
ก็1พื้นที่ครับ2ทุนครับ3ก็อุปกรณ์ในการส่งของแต่ก่อนก็มีใช้แรงงานคนก็ลำบากนิดนึงก็ใช้แรงงานเยอะครับแล้วก็หนักด้วยแล้วก็การส่งของก็ช้าครับพอมีรถโฟล์คลิฟท์ช่วยยกก็สะดวกสบายขึ้นครับงานก็เร็วขึ้น ก็ประหยัดต้นทุนได้เยอะครับผม
พี่วุฒิศักดิ์มีเคล็ดลับอะไรในการเลือกซื้อรถโฟล์คลิฟท์บ้างครับ
ก็ผมก็สอบถามหลายยี่ห้ออยู่นะครับก็ยี่ห้อแชมป์ก็ราคากลางๆก็ไม่แพงเหมือนยี่ห้ออื่นครับเช่นรถญี่ปุ่นก็ราคาก็สูงครับก็รถโฟล์คลิฟท์แชมป์ก็มีทั้งเงินสดเงินผ่อนครับก็สะดวกสบายสำหรับคนที่มีเงินก็ซื้อสดได้คนที่ไม่มีก็สามารถผ่อนได้ครับเข้าไปดูรถที่ทรัพย์ทวีครับผมอยู่นครสวรรค์ไปดูด้วยตัวเองครับเข้าไปก็ลองขับเลยครับผมลองขับดูครับก็ตัดสินใจเลย ครับก็เราก็ไม่เคยขับนะพอขับมันก็ขับง่ายขับไม่ยากครับสะดวกสบายครับผมสำหรับรถโฟล์คลิฟท์แชมป์คะแนนเต็ม10ผมให้10เลยครับมาช่วยแรงงานในการขนย้ายสินค้าของผมประหยัดคนแล้วก็ประหยัดแรงงานครับทำให้ทางร้านส่งของให้ลูกค้าได้ไวขึ้น
สามคำสำหรับรถโฟล์คลิฟท์แชมป์คันนี้ครับ
รถโฟล์คลิฟท์แชมป์ประหยัดรวดเร็วและทันใจครับผม สำหรับเจ้าของกิจการที่กำลังมองหารถโฟล์คลิฟท์นะครับก็แนะนำรถโฟล์คลิฟท์แชมป์นะครับผมเพราะว่าผมใช้มาด้วยตัวเองก็ถือว่าประทับใจครับรถโฟล์คลิฟท์แชมป์โอเค number one
กดติดตามแล้วอย่าลืมกดระฆังแจ้งเตือน จะได้ชมวิดีโอใหม่ก่อนใครนะครับ
เคล็ดลับพารวย